สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA Anime กินอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยทันทีที่ผู้ตัดสินประกาศว่าเริ่มได้ทั้งสองฝ่ายก็เคลื่อนไหวพร้อมกันพวกเขาก็รีบพุ่งเข้าหากันทันทีในขณะนั้นพวกเขาห่างกันมากเกินไปแม้แต่ฮั่วหวีเฮาก็ไม่สามารถสอดแนมคู่ต่อสู้ของพวกเขาด้วยดวงจิตตรวจจับของเขาหวังตงตะโกนออกมาขณะที่เขาวิ่งทำให้ปีกของเทพธิดาผีเสื้อเทพีแห่งแสงของเขาขี้ออกเขาบินขึ้นไปในอากาศโดยตรงแต่ไม่ได้แซงฮั่วหวีเฮาแต่ว่าเขาบินอยู่เหนือเขาแทนพวกเขาเข้าใจว่าพวกเขามีโอกาสน้อยมากที่พวกเขาจะเป็นฝ่ายชนะถ้าหากพวกเขาต้องแข่งขันด้วยพละกำลังอันบริสุทธิ์พยัคฆ์ขาวของใต้หัวปินดีกว่ามังกรแดงของอูเฟิงในแง่ของคุณภาพใต้หัวปินจะไม่ยอมให้ตัวเองพ่ายแพ้ในกลอุบายแบบเดียวกับทีมของนิ่งเทียนอย่างแน่นอนเขาจะป้องกันตัวเองจากโจมตีดวงจิตของฮั่วหวีเฮาด้วยระดับการฝึกฝนของเขาในฐานะอัคราจารย์วิญญาณทีมของฮั่วหวีเฮาถูกโชคชะตาลากเข้าสู่การต่อสู้ที่ขมขื่นซึ่งโอกาสเดียวที่พวกเขาจะชนะขึ้นอยู่กับฮั่วหวีเฮาและพลังเฮาตรงของวังตงส่วนว่าเซียวๆในตอนนี้เขาวิ่งไปข้างหน้าฮั่วหวีเฮาโดยใช้ร่างกายของนางเพื่อปกป้องเขาในขณะเดียวกันนางก็หยิบขุยชะตาเก้าหงของนางออกมาพร้อมกันในทางกลับกันทั้งสามคนของทีมใต้หัวปินยังคงรูปแบบเดิมของพวกเขาก่อนหน้านี้ขณะที่พวกเขาพุ่งไปข้างหน้าอย่างดุเดือดใต้หัวปินอยู่ด้านหน้าสุดและเขาก็ตะโกนเสียงดังขณะที่วิ่งไปพยัคฆ์ขาวสถิตล่างทันใดนั้นแสงสีขาวที่รุนแรงก็ระเบิดออกมาจากร่างกายของเขาทำให้แขนของเขาขยายออกไปพร้อมๆกันในขณะที่เขาพุ่งไปข้างหน้าหน้าอกของเขาก็ยืดออกมาและเสียงกระดูกหักดังออกมาจากทุกมุมของร่างกายของเขาทันใดนั้นกล้ามเนื้อของเขาก็พองขึ้นทำให้เสื้อผ้าของเขาถูกยืดออกมาจนตึงในตอนนี้กล้ามเนื้อทั้งหมดของเขาโดดเด่นมากและแม้แต่อากาศรอบตัวเขาก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปอย่างดุเดือดผมสีทองของเขาเปลี่ยนเป็นสีดำและสีขาวในทันทีโดยที่มีสีขาวเป็นส่วนใหญ่อย่างไรก็ตามผมสีดำสองสามเส้นบนศีรษะของเขานั้นเห็นได้ชัดเป็นพิเศษมีเส้นจางๆสี่เส้นปรากฏขึ้นบนศีรษะของเขาสร้างตัวอักษรคำว่าราชาจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเขามือของเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดพวกมันมีขนาดเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าและขนสีขาวปกคลุมหลังมือของเขากรงเล็บที่สั้นเหมือนมีดสั้นเริ่มขยายออกมาจากนิ้วทั้งสิบอย่างไม่หยุดยั้งกรงเล็บแต่ละอันมีความยาวแปดนิ้วเหมือนกับคมมีดและสั่นไหวไปมาด้วยแสงที่น่ากลัวและเย็นยะเยือกใต้หัวปินค่อยๆก้มไปข้างหน้ารูม่านตาทั้งสี่ของเขาเป็นสีฟ้าเข้มอันน่าสะพรึงกลัวแสงของวงแหวนวิญญาณสามวงลอยขึ้นจากเหนือเท้าของเขาสองวงเป็นสีเหลืองและก็อีกหนึ่งวงเป็นสีม่วงเมื่อวงแหวนวิญญาณของเขาหมุนวนพลังวิญญาณของเขาที่พุ่งพ่านก็ก่อตัวเป็นคลื่นแห่งความกดดันที่ระเบิดออกสู่ด้านนอกส่วนว่าฮั่วหวีเฮาในตอนนี้ก็อดไม่ได้ที่จะขบริมฝีปากของเขาขณะที่เขาเห็นวิญญาณยุทธพยัคฆ์ขาวถ้าหากวิญญาณยุทธของเขาไม่เกิดการแปรผันเขาก็จะมีวิญญาณยุทธที่เหมือนกับใต้หัวปินถ้าเขามีวิญญาณยุทธพยัคฆ์ขาวที่แข็งแกร่งแม้แต่ภรรยาของดายุคพยัคฆ์ขาวก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ถ้าหากนางต้องการทำลูกในสายเลือดหลักที่ครอบครองวิญญาณยุทธพยัคฆ์ขาวจะเป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะได้รับการดูแลโดยตรงจากตระกูลนอกจากนี้เขายังเป็นบุตรชายของดายุคพยัคฆ์ขาวแม้ว่าจะเป็นบุตรนอกสมรสก็ตามส่วนว่าจูลู่ดวงตาของเขาที่มีสีต่างกันก็เข้มขึ้นและหูของเขาก็แหลมขึ้นนอกจากนี้รูปร่างที่มีเสน่ห์ของนางก็ดูเหมือนจะเพียวบางและก็ทรงพลังยิ่งขึ้นกรงเล็บที่แหลมคมปรากฏขึ้นบนนิ้วทั้งสิบของนางและแม้ว่าพวกมันจะไม่แข็งแรงเท่ากับใต้หัวปินแต่ว่ามันก็ให้ความรู้สึกลวงตาด้วยความเร็วแม้ว่าความเร็วในปัจจุบันของนางจะไม่เร็วกว่าใต้หัวปินแต่ว่าร่างกายของนางก็ทำให้เกิดภาพลวงตาต่อเนื่องกันในขณะที่มันเคลื่อนไหว ส่วนว่าหญิงสาวผมสีชมพูกลับกลายเป็นคนแปลกหน้าหลังจากที่นางปลดปล่อยวิญญาณยุทธของนางดูเหมือนว่านางจะมีอายุเพิ่มขึ้นประมาณสามหรือสี่ปีผมสีชมพูของนางยาวขึ้นอีกและทำเป็นลอนใหญ่ที่ด้านล่างทำให้ดูเหมือนน้ำตกสีชมพูที่ลอยขึ้นไปในอากาศรูม่านตาของนางใสราวกับอัญมณีทำให้ร่างกายของนางเต็มไปด้วยพลังแห่งวัยเยาว์หูของนางก็แหลมขึ้นซึ่งมากกว่าของจูลู่นอกจากนี้ใครๆก็อดไม่ได้ที่จะจ้องมองไปที่คุณสมบัติที่สมบูรณ์แบบของนางอย่างว่างเปล่าที่สำคัญที่สุดมีหางยาวสองหางปรากฏขึ้นจากด้านหลังของนางหางแต่ละข้างยาวประมาณหนึ่งเมตรขนยาวสีชมพูของมันสว่างไสวทำให้ใครๆก็อดไม่ได้ที่จะขยี้ตาเพื่อดูมันดวงตาสีชมพูของซุยยาเจียสบกับฮั่วหวีเฮาทันทีและนางก็ยิ้มให้เขาอย่างมีเสน่ห์วงแหวนวิญญาณวงแรกของนางสว่างขึ้นอย่างเงียบๆแต่แสงที่มาจากมันไม่ชัดเจนมากนักถ้าใครไม่สังเกตมันอย่างรอบคอบก็คงจะมองข้ามมันไปดวงตาสีทองของฮั่วหวีเฮากระพริบแต่ว่าเขายังคงนิ่งเฉยร่างกายของซุยยาเจียสั่นสะท้านและใบหน้าที่ไม่มีใครเทียบได้ของนางก็ซีดลงเล็กน้อยวิญญาณยุทธของนางคือจิงจอกเก้าหางมีระดับค่อนข้างสูงในหมู่วิญญาณยุทธสัตว์และมีลักษณะเฉพาะบางอย่างมันจะเพิ่มขึ้นทีละหางเมื่อได้รับวงแหวนวิญญาณทักษะวิญญาณแรกของนางเรียกว่าเสน่ห์อาคมและนางก็ใช้มันกับฮั่วหวีเฮาแม้ว่าจะไม่ได้ผลก็ตามจิ้งจอกเก้าหางเป็นวิญญาณยุทธประเภทพลังจิตและประเภทโจมตีและนางเลือกเส้นทางทั้งสองสำหรับการฝึกฝนของนางแต่ว่าเนตรวิญญาณของฮั่วหวีเฮาเป็นวิญญาณยุทธที่เน้นไปที่ประเภทพลังจิตอย่างสมบูรณ์ด้วยเหตุนี้จึงเป็นเรื่องยากสำหรับเสน่ห์อาคมของซุยยาเจียที่จะส่งผลกระทบต่อเขาได้หลังจากช่วงเวลาสั้นๆผ่านไปในตอนนี้ทั้งสองทีมอยู่ห่างกันไม่เกินห้าสิบเมตรดังนั้นความสามารถในการลดความเร็วของขุยศรัทธาเก้าหงของเซียวเซียวจึงเริ่มแสดงตัวทำให้ความเร็วของใต้หัวปินลดลงอย่างชัดเจนจูลู่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเมื่อระยะห่างระหว่างพวกเขาลดลงทีมของใต้หัวปินได้เข้าสู่ขอบเขตของทักษะดวงจิตตรวจจับของฮั่วหวีเฮาทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาปรากฏเป็นภาพสามมิติในจิตใจของทีมฮั่วหวีเฮาทีมของใต้หัวปินได้ทำการเคลื่อนย้ายทันทีร่างกายของจูลู่กระพริบทำให้ความเร็วของนางเพิ่มขึ้นในทันทีสิ่งนี้สร้างภาพลวงตาต่อเนื่องซึ่งปรากฏขึ้นอยู่ข้างหลังของนางขณะที่นางกระโจนเข้าหาฮั่วหวีเฮาแม้ว่านางจะได้รับผลกระทบจากความเร็วของขุยศรัทธาเก้าหงของเซียวเซียวแต่ว่าความเร็วของนางก็ยังน่าตกตะลึงเช่นเคยทั้งสามคนของทีมฮั่วหวีเฮาต่างก็ประหลาดใจก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นพวกเขาได้ยินมาว่าวิญญาณยุทธของจูลู่คือวิลานโลกันและนางเป็นวิญญาจารย์สายโจมตีว่องไวที่เร็วที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยพบมาถ้าหากไม่ใช่เพราะทักษะการลดความเร็วของเซียวเซียวก็ยากที่จะจับเงาของนางได้ทันทีที่จูลู่ขยับใต้หัวปินก็เริ่มโจมตีเขาก็คำรามออกมาและในชั่วพริบตาก็มีแสงสีขาวเข้มล้อมรอบศีรษะของเขาขณะที่วงแหวนวิญญาณวงที่สองของเขาสว่างขึ้นหลังจากนั้นลูกบอลแสงสีขาวก็พุ่งเข้าหาวังตงเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ต้องการให้วังตงมีโอกาสช่วยหัววีเฮาเดิมทีซุยยาเจียใช้เสน่ห์อาคมของนางกับหัววีเฮาแต่ว่าจู่ๆนางก็เปลี่ยนเป้าหมายไปที่เซียวเซียวทั้งสามคนประสานงานกันได้อย่างดีมากพวกเขาแต่ละคนกำหนดเป้าหมายสมาชิกของทีมหัววีเฮาที่พวกเขาได้เปรียบซุยยาเจียต้องการทำลายขุยของเซียวเซียวเพื่อให้จูลู่มีโอกาสโจมตีหัววีเฮาจูลู่ต้องการใช้ความเร็วของนางเพื่อจัดการหัวหน้าทีมของศัตรูในทางกลับกันใต้หัวปินปะทะกับความแข็งแกร่งของวังตงด้วยความแข็งแกร่งของเขาเองถ้าหากไม่ใช่เพราะดวงจิตตรวจจับของหัวหวีเฮาทีมของหัวหวีเฮาคงได้รับความพ่ายแพ้ในทันทีเพราะว่ามีช่องว่างอย่างชัดเจนในระดับการฝึกฝนทั้งสองทีมแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันไม่เป็นเช่นนั้นในขณะที่ชุยยาเจียเปลี่ยนเป้าหมายทักษะของนางหัวหวีเฮาก็เคลื่อนไหวแต่ว่าเขาเลือกที่จะไม่ร่วมทำงานกับวังตงเพราะว่าในตอนนี้พวกเขากำลังอยู่ในการแข่งขันแบบสามต่อสามเพราะถ้าหากว่าเขาและวังตงร่วมมือกันจะทำให้เซียวเซียวที่เหลืออยู่คนเดียวเสียเปรียบอย่างมากหัวหวีเฮาปล่อยทักษะโจมตีดวงจิตของเขาไปที่ชุยยาเจีย จังหวะการโจมตีของฮั่วหวีเฮานั้นแยบยลมากเพราะว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงเคยได้เตือนเขาถึงการสะท้อนกลับที่อาจเกิดขึ้นจากทักษะโจมตีดวงจิตของเขาทันทีที่เขาเลือกที่จะเปิดใช้งานทักษะโจมตีดวงจิตของเขาคือตอนที่สุยาเจียเปลี่ยนเป้าหมายที่นางกำหนดไว้ทันทีที่นางใช้ทักษะเสน่ห์อาคมของนางกับเซียวเซียวทักษะเสน่ห์อาคมของสุยาเจียและก็ทักษะโจมตีดวงจิตของฮั่วหวีเฮาเป็นทักษะประเภทพลังจิตแต่ว่าความแตกต่างระหว่างทั้งสองทักษะได้แสดงให้เห็นแล้วชุยาเจียต้องใช้การมองเพื่อให้เสน่ห์อาคมของนางเปิดใช้งานแต่ว่าฮั่วหวีเฮาไม่ต้องทำอะไรแบบนั้นนอกจากนี้ทักษะโจมตีดวงจิตของเขาไม่มีสัญญาณเปิดใช้งานชุยาเจียส่งเสียงคร่ำครวญความเจ็บปวดที่รุนแรงที่แทงเข้ามาในสมองของนางในทันใดทำให้นางเซไปข้างหน้าแล้วก็เกือบจะล้มลงอย่างไรก็ตามพลังจิตของนางนั้นยิ่งใหญ่กว่าวิญญาจารย์ทั่วไปมากและระดับการฝึกฝนของนางก็ต่ำกว่าของฮั่วหวีเฮาถ้าหากปราศจากจากพลังเฮาตรงทักษะโจมตีดวงจิตของฮั่วหวีเฮาก็ไม่สามารถคุกคามอย่างใหญ่หลวงต่อนางได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันยังสามารถหยุดนางไม่ให้ขัดขวางเซียวเซียวได้ทันทีที่ฮั่วหวีเฮาทำการโจมตีเซียวเซียวก็เปิดใช้งานหม้อผนึกวิญญาณสามภพของนางหม้อสีดำลอยไปทางฮั่วหวีเฮาทันใดนั้นก็หล่นลงสู่พื้นขณะที่จูลู่กำลังจะไปถึงเขาจูลู่นั้นรวดเร็วมากดังนั้นนางจึงสามารถหลบเลี่ยงได้อย่างรวดเร็วแต่ว่าหม้อผนึกวิญญาณสามภพก็แยกออกเป็นสามส่วนเพื่อก่อตัวเป็นเส้นตรงต่อหน้านางจากนั้นเซียวเซียวก็เปิดใช้งานทักษะวิญญาณแรกของนางทักษะหม้อสะเทือนท่ามกลางเสียงดังสนั่นและลอกขึ้นสั่นสะเทือนจากหม้อผนึกวิญญาณสามภพของเซียวเซียวได้ก่อตัวเป็นเกราะป้องกันด้านหน้าฮั่วหวีเฮาแม้ว่าจูลู่จะว่องไวแต่ว่านางก็ไม่สามารถหลบหม้อทั้งสามในช่วงเวลาสั้นๆได้เมื่อเซียวเซียวได้ปลดปล่อยทักษะวิญญาณของนางจูลู่ก็รู้ทันทีว่านางถูกทำให้มึนงงดังนั้นนางจึงหยุดทักษะวิญญาณที่นางเพิ่งเปิดใช้งานทันทีและนางก็หนีไปทางด้านข้างหลบการกระเพื่อมที่สั่นไหวจากหม้อสะเทือนของเซียวเซียวได้อย่างหวุดหวิดในเวลาเดียวกันเสียงระเบิดที่รุนแรงก็ดังขึ้นอีกครั้งด้วยเสียงคนคางอู้อี้หวังตงก็ได้ลงมาข้างฮั่วหวีเฮาเขาประสบกับความล้มเหลวหลังจากพยายามสกัดกั้นทักษะวิญญาณที่สองของใต้หัวปินด้วยปีกิติโยตินของเขาทำให้ขึ้นแสงพยัคฆ์ขาวสั่นไหวรอบๆปีกของเขานอกจากนี้ยังมีร่องรอยของเลือดเริ่มไหลซึมออกมาจากปากและจมูกของเขาช่องว่างในความแข็งแกร่งของพลังวิญญาณของพวกเขาถูกเปิดเผยทันทีเมื่อใต้หัวปินรู้ว่าเขาได้เปรียบแล้วเขาก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วแววตาอำมหิตในดวงตาของเขาปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนในทางกลับกันส่วนว่าสุยาเจียเจ้าเล่ห์ซ่อนตัวอยู่ข้างหลังเขาอย่างรวดเร็วเพื่อหลบการโจมตีของฮั่วหวีเฮาทันทีที่ใต้หัวปินพุ่งไปข้างหน้าวงแหวนวิญญาณวงแรกของเขาก็สว่างขึ้นทำให้เกิดชั้นแสงสีขาวล้อมรอบร่างกายของเขาทั้งหมดโดยเฉพาะศีรษะของเขาเห็นได้ชัดว่าในตอนนี้เขากำลังป้องกันการโจมตีจากฮั่วหวีเฮาและนี่ก็คือทักษะวิญญาณที่หนึ่งของเขาที่มีชื่อว่ากอพยัคฆ์ขาวไม่เพียงแต่มีการป้องกันที่ทรงพลังอย่างมากเท่านั้นแต่ว่ายังเพิ่มความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขาอีกด้วยใต้หัวปินกระโจนเข้าหาวังตงที่ล่อนลงมาต่อหน้าของเขาและตบเขาด้วยกรงเล็บของเขาในอีกด้านหนึ่งร่างของจูลู่เปล่งประกายขณะที่นางต่อสู้กับหม้อผนึกวิญญาณสามภพของเซียวเซียวแต่ว่าอย่างไรก็ตามนางเร็วมากเนื่องจากเซียวเซียวต้องใช้พลัง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อสกัดกั้นจูลู่ด้วยหม้อผนึกวิญญาณสามภพแม้ว่าจะมีผลจากการลดความเร็วของขุยชะตาเก้าหกของนางและความได้เปรียบของทักษะดวงจิตตรวจจับของฮั่วหวีเฮาถ้าจูลู่ไม่ถูกหยุดยั้งด้วยปัจจัยหลายอย่างรวมกันนางจะสามารถเข้าใกล้ฮั่วหวีเฮาและก็โจมตีเขาได้หวังตงได้รับบาดเจ็บในการปะทะครั้งแรกกับใต้หัวปินและในตอนนี้ใต้หัวปินก็พุ่งเข้าหาเขาอีกครั้งเห็นได้ชัดว่าทีมใต้หัวปินกำลังได้เปรียบพวกเขาทั้งสองเป็นวิญญาจารย์สายโจมตีแต่ว่าความเชี่ยวชาญของพวกเขาแตกต่างกันเทพธิดาผีเสื้อเทพีแห่งแสงของวังตงมีการโจมตีประเภทพลังงานที่รุนแรงมากอย่างเช่นแสงเทพธิดาผีเสื้อแต่ว่าพยัคฆ์ขาวนั้นเก่งในการโจมตีระยะใกล้ด้วยเหตุนี้ใต้หัวปินจึงได้เปรียบในการต่อสู้ระยะประชิดในครั้งนี้ใต้หัวปินรู้สึกประหลาดใจ กับความจริงที่ว่าหวังตงยังไม่ได้เปิดใช้งานทักษะวิญญาณที่สองของเขาหลังจากล่อนลงบนพื้นแล้วอย่างมั่นคงหวังตงยังคงปะทะกับกรงเล็บของใต้หัวปินด้วยปีกกิติโยตินของเขาใต้หัวปินพ่นลมอย่างเย็นชาแล้วก็จับปีกของหวังตงด้วยกรงเล็บของเขาอย่างแรงโดยไม่สนใจความคมของมันเขาต้องการที่จะพึ่งพาความแข็งแกร่งของเขาเองเพื่อบดขยี้วิญญาณยุทธของหวังตงจากนี้ไปจะเห็นถึงความมั่นใจในตัวเองของเขาช่วงเวลาก่อนที่กรงเล็บของเขาจะแตะปีกของหวังตงใต้หัวปินก็รู้สึกถึงความผิดปกติในหัวใจของเขาทันใดนั้นเขาก็ค้นพบบางสิ่งที่แตกต่างเกี่ยวกับปีกกิติโยตินของหวังตงก่อนหน้านี้ปีกสีฟ้าของหวังตงมีขอบสีทองแต่ว่าตอนนี้มีสันสีส้มจางๆอยู่ด้านหลังของขอบสีทองนั้นจากประสบการณ์ต่อสู้มากมายของใต้หัวปินใต้หัวปินสามารถตอบสนองได้ทันทีที่เขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเขาหยุดกรงเล็บอย่างแรงแล้วก็กระทืบเท้าขวาของเขาสิ่งนี้ทำให้วิธีการพุ่งของเขาเปลี่ยนไปอย่างรุนแรงทำให้เขาสามารถหลบไปด้านข้างได้ในเวลาเดียวกันเขาก็เปิดใช้งานขึ้นแสงพยัคฆ์ขาวอีกครั้งแล้วก็ปล่อยมันไปทางหวังตงขณะที่เขาหลบไปด้านข้างอย่างไรก็ตามสถานการณ์ในครั้งนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงทันทีที่ใต้หัวปินเปลี่ยนเส้นทางหวังตงไม่ได้ไล่ตามเขาแต่เขากลับขี้ปีกออกแล้วก็บินขึ้นไปในอากาศจากนั้นเขาก็ล่อนลงบนไหล่ของฮั่วหวีเฮาทำให้เขาสามารถหลบการโจมตีของคลื่นแสงพยัคฆ์ขาวของใต้หัวปินได้ในทางกลับกันการเปลี่ยนแปลงในการเคลื่อนไหวของใต้หัวปินนั้นได้เปิดเผยซุยยาเจียซึ่งซ่อนอยู่ข้างหลังเขาในทันทีซุยยาเจียรู้สึกตกตะลึงอย่างมากเมื่อนางเห็นแสงสีทองปรากฏขึ้นบนปีกของหวังตงในที่สุดตอนนี้หวังตงก็เปิดเผยทักษะวิญญาณที่สองของเขานั่นก็คือแสงเทพธิดาผีเสื้อเทพีจรัสแสงและนี่ก็คือศิลปะแห่งสงครามฮั่วหวีเฮาและหวังตงแต่ก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะใต้หัวปินภายในระยะเวลาอันสั้นด้วยเหตุนี้ซุยยาเจียจึงเป็นเป้าหมายของพวกเขาตั้งแต่เริ่มต้นพวกเขาไม่ลังเลแม้แต่น้อยที่จะเปิดเผยจุดอ่อนในการก่อตัวของพวกเขาโดยปล่อยให้หวังตงจัดการกับใต้หัวปินโดยไม่ได้รับความช่วยเหลือจากพลังเฮ้าตงของพวกเขาทั้งหมดนี้ทำขึ้นเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากใต้หัวปินชั่วคราวฮั่วหวีเฮาไม่จำเป็นต้องบอกอะไรกับหวังตงเลยเขาสามารถควบคุมหวังตงได้โดยแค่เปลี่ยนจุดโฟกัสเป้าหมายของดวงจิตตรวจจับของเขาอย่างต่อเนื่องนี่เป็นความเข้าใจร่วมกันที่ทั้งสองค่อยๆก่อตัวขึ้นหลังจากการแข่งขันหลายนัดที่พวกเขาต่อสู้ด้วยกันซุยหยาเจียเป็นเพียงมหาวิญญาจารย์สองวงแหวนด้วยเหตุนี้นางจึงไม่สามารถปิดกั้นแสงเทพธิดาผีเสื้อเทพีจรัสแสงที่เปิดใช้งานโดยพลังเฮ้าตงได้แต่ทว่าในตอนนั้นเองซุยหยาเจียก็ได้เปิดด้านที่ชั่วร้ายของนางออกมาเมื่อแสงเทพธิดาผีเสื้อเทพีจรัสแสงพุ่งเข้าหานางเป็นไปไม่ได้เลยที่นางจะหลบมันได้ในทางกลับกันใต้หัวปินได้กระโจนไปด้านข้างแล้วก็ไม่สามารถช่วยนางได้ดังนั้นนางจึงไม่ถอยหลบเลี่ยงหรือแสดงสีหน้าลุกลี้ลุกลนทันใดนั้นวงแหวนวิญญาณวงที่สองของนางก็สว่างขึ้นนางเหวี่ยงร่างของนางอย่างรวดเร็วทำให้หางสีชมพูของนางลอยออกไปด้านนอกนางไม่ได้มุ่งเป้าหมายไปที่หวังตงแต่ว่าเป็นฮั่วหวีเฮาที่อยู่ข้างใต้เขาแทนหางของนางพุ่งตรงไปที่หน้าอกของฮั่วหวีเฮาและนี่ก็คือการโจมตีที่เต็มไปด้วยพลังของทักษะวิญญาณที่สองของซุยหยาเจียฮั่วหวีเฮาสัมผัสได้อย่างชัดเจนถึงปริมาณพลังวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวที่อยู่ภายในหางทั้งสองของซุยหยาเจียจากดวงจิตตรวจจับของเขาพลังวิญญาณของนางไม่ได้ถูกควบแน่นเพียงอย่างเดียวมันถูกเพ่งไปที่ปลายหางของนางคล้ายกับเข็มถ้าหากว่าฮั่วหวีเฮาโดนมันฮั่วหวีเฮาต้องตายแน่ๆและนี่ก็คือทักษะวิญญาณที่สองของซุยหยาเจียที่เรียกว่าเข็มหางจิ้งจอกผู้ที่รู้ถึงความแข็งแกร่งของศัตรูจะต้องอยู่รอดในการต่อสู้ เท่าที่ทีมของใต้หัวปินทราบว่าหวีเฮายืนอยู่ด้านหลังและปล่อยทักษะวิญญาณประเภทพลังจิตในระหว่างการแข่งขันก่อนหน้าของทีมนอกเหนือจากนั้นเขาไม่เคยเคลื่อนไหวเลยด้วยเหตุนี้ซุยาเจียจึงไม่เคยคิดว่าจะพลาดโดยธรรมชาติแล้วนางไม่สามารถหลบการโจมตีของหวังตงได้แต่ว่ามันจะคุ้มค่าถ้าหากนางสามารถลากหัวหวีเฮาลงไปพร้อมกับนางได้เพราะว่าถ้าหากยังหัวหวีเฮาเพื่อร่วมทีมของนางจะตกเป็นเป้าหมายของทักษะโจมตีดวงจิตของหัวหวีเฮาได้ทุกเมื่อเมื่อพวกเขาเริ่มต่อสู้ระยะประชิดผู้ตัดสินก็ขยับเข้าใกล้พวกเขาทันทีทันทีที่หวังตงกางปีกออกเขาก็เคลื่อนไหวผู้ตัดสินเป็นวิญญาจารย์สายโจมตีว่องไวและการฝึกฝนของเขาบรรลุไปถึงระดับมหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวนในขณะที่เขาเคลื่อนไหวความเร็วของเขานั้นก็เหนือกว่าหัวหวีเฮาและก็คนอื่นๆคาดเดาไว้มากเมื่อสุยาเจียเปิดการโจมตีของนางตัวหัวหวีเฮาอย่างโหดเหี้ยมผู้ตัดสินก็มาถึงข้างๆเขาแล้วแม้แต่ผู้ตัดสินยังคิดว่าทั้งสองคนจะส่งเสียงเรียกพร้อมๆกันขณะที่ผู้ตัดสินกำลังจะเคลื่อนไหวหัวหวีเฮาก็หลบออกไปทันใดนั้นร่างกายของเขาก็กลายเป็นภาพลวงตาและร่างของเขาก็ขยับไปข้างหลังอย่างรวดเร็วพร้อมกับการแกว่งไปมาอย่างนุ่มนวลความเร็วของเขาไม่สามารถเทียบได้กับสายโจมตีว่องไวอย่างจูลู่แต่ว่าการเคลื่อนไหวที่เขาสร้างขึ้นนั้นไม่ใช่สิ่งที่วิญญาจารย์สายโจมตีว่องไวสามารถทำได้ที่สำคัญกว่านั้นฝีเท้าของเขาลึกลับมากซึ่งส่งผลทำให้เข็มจิ้งจอกของซุยาเจียไม่สามารถโดนตัวเขาได้ดังนั้นพลังที่ควบแน่นของมันจึงไม่สามารถปล่อยออกมาได้ในช่วงเวลานั้นเองแสงเทพธิดาผีเสื้อเทพีจรัสแสงของวังตงก็ได้พุ่งลงมาไม่ใช่แค่มุ่งหน้าไปทางซุยาเจียเท่านั้นแต่ว่ายังไปทางใต้หัวปินด้วยวังตงยืนอยู่บนไหล่ของหัวหวีเฮาแล้วก็เดินไปข้างหลังพร้อมกับเขาด้วยด้วยดวงจิตตรวจจับของหัวหวีเฮาทำให้ทักษะวิญญาณของวังตงไม่พลาดอย่างแน่นอนนอกจากนี้แสงเทพธิดาผีเสื้อเทพีจรัสแสงเป็นทักษะวิญญาณที่แข็งแกร่งมากซึ่งสามารถใช้เป็นการโจมตีแบบหมู่และก็โจมตีแบบเป้าหมายเดียวทันใดนั้นผู้ตัดสินก็เหวี่ยงซุยาเจียออกจากสนามด้วยมือขวาของเขาการตัดสินใจของเขาดีมากถ้าว่าผู้ตัดสินไม่ช่วยซุยาเจียไม่สามารถโจมตีหัวหวีเฮาได้อีกต่อไปแต่ว่านางจะต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างแน่นอนถ้าหากว่านางไม่ถูกฆ่าตายหากนางโดนแสงเทพธิดาผีเสื้อเทพีจรัสแสงเข้าไปสำหรับใต้หัวปินเขาไม่ได้ช่วยไว้เอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ